ดอนครับน้ำหาหนอนดอนครับเจ้าของเจ้าของอันนี้ ของห้อง <laughs> บ่เห็นจักตัว <laughs> ศูนย์ครับ ตาม ครับ เกือบประท่านครับ อ่าปัดสี ครับอยู่ข้างเสาไฟครับ เรียบร้อย อู้ตัวใหญ่หามึงเอ้ยตัวบักใหญ่ดิ ไม่ไปแล้วบัดนี้ ครับ นี่เลย บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วไปแล้ว นี่ไงเนี่ยนี่ไงเนี่ยตัวนึงตัวใหญ่ลอยไปนั่นน่ะ นั่นน่ะต้นนาเจ้า มันสิยิงตัวพุ่น อืม ถือเสย ถือเสย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวนี้ลอยไปหันเห็นว่าพุ่น เลยสายไฟไปประมาณว่าหนึ่งเลยเงาสายไฟไป ตัวบักใหญ่เลยเด้ นี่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 อยู่หมองเสียผมนี่เห็นป่ะนั่น โอ้ยพันเสาไฟตัวน้อมึง มา ตัวแดงบอกขี่ได้เลย มันมันบังเสาไฟก่อนผมเลยยิงตัวหลัง มาน้ำกัน
ปลาบุง
ครับ สอดปูดคือเก่าครับหมุนระยะ สิบเมตร โอ้ยแต่ตัวน้อยเลย อืม บ่โดนตัวหนึ่งก็โดนตัวหนึ่งหรอวะ เอา
มันมีปลานิ่ไงเลยมันหางแดงมีทุ่งทุ่งบางมากเซ่
จอบแล้วจอบอีกก็หุ่นฝุ่นม้วนไปแล้วฝุ่น
มันเรียนแห้งแท้ ต่ำเลย นี่สองเงี้ยเล่น
คือว่าสิออกคลองต้นมะขามก็สิขี่ไปฟังปุ่นซั่นเด้
เลิกเขายุ่งข้องหุ่นยังสวมาก
ฮะ
เขายุ่งข้องหุ่นยังเสียงสวมาก
นี่อยู่บ่ อันนี้เราไหม
ออกมาแล้ว
อืม โอ้เดี๋ยว โอ้ บ่เหลือแล้วนี่ระยะนี่ แต่สิเอาขึ้นได้บ่เท่านั้นล่ะ ปลาเขากุ้ง ฝูงหนึ่งอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะแม่เว้ย ว้าย มากอง
ใครเครียด
เขียบเลยตำถือตำ ครับ สีนี่แม่ สีนี่คือว่าปลาไหมครับ มาแล้วมันจะใส่นี่เหรอ
กินข้าวอ่ะนี่กับยอดบ้าน
อ่าอย่าเทียบปลาเลยหาหายากอยู่